ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ คันนี้สวยสภาพดีเลย เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ สวยงามมาก รถพยาบาลใช้ครับ ใช้น้อยดูแลดีครับ ขับไม่ช้ำนะครับ ไม่โล เป็น Nissan Sunny Neo 1.6 เกียร์ออโต้ปี 2001 คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ Airbag ABS มีครบๆ มีดิสเบรกหลังด้วย เบาะหนังสีครีมครับภายในสวยภายนอกก็สวยเงางามตามนี้เลยนะครับ สีเดิมครับสีเต็ม เดิมๆบางๆ รถครอบครัวครับเหมาะสำหรับครอบครัวเลย ขายราคาเงินสดครับแค่ 79,000 บาทเท่านั้นเอง ขายเงินสดครับ เครื่อง 1,600 ซีซีเกียร์ออโต้ใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับ เครื่องสดๆ ใช้น้ำมัน 9195 ครับเบนซิน ครับรีโมทของเดิมโรงงานยังอยู่เลยครับ รถเดิมสวยสมบูรณ์มากๆครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลย กระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อกครับ ไฟตัดหมอกครบๆห้องเครื่องเดิมๆครับ บอดี้ก็เดิมไม่มีรอยชนหนักคู่มือ book service ยังอยู่ครบเลยนะครับคันนี้คุ้มค่าน่าใช้มากๆครับ ภายในสวยครับ เครื่องเสียงมีฟัง USB ครับกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วย ภายในสวยหรูครับ เล่มทะเบียนภาษีชุดโอนครบนะครับ ภาษี 66 มิถุนา66 ครับ พิกัดดูรถอยู่นิมิตใหม่คลองสามวากทมนะครับ สนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย นัดหมายดูรถกันได้ครับ เบอร์โทรตามในคลิปนี้เลยนะครับ หรือถ้าท่านใดฟังรายละเอียดไม่ทันก็สามารถเปิดเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะครับ เบาะหนังสีครีมสวยหรูครับ พรมข้าวหลามตัดสวยๆพรม 3D ห้องโดยสารสะอาดครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ โดยรวมแล้วก็คุ้มค่าน่าใช้มากๆครับ คุ้มค่าคุ้มราคา สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ